ระวังกับดักเกิดอะไรขึ้นโกโก้ว่าทำไมอะ ยังไม่เข้าใจเลยเนี่ยไปยังไงอะเย่ไปมาแล้วหนูอุ้ยนี่มันด่านโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคือนี่ซื้อมีด้านี่โกโกวาโกชิ ตุยลมยากสุดใช่ปะแล้วก็สามเหลี่ยมง่ายสุดใช่ไหมสามเหลี่ยมแล้วกันนี่เดี๋ยวนะได้ร่มเหรอ เห็นไหมชื่อพี่ริต้าว่าขวาอยู่ตายเป็นไงล่ะว้าวไม่นะ ตุย ตาย โอ้ my god ทำไงอะอ่ะสุดท้ายพี่ริต้าเสียเท่าไหร่
ฝากเพื่อนๆกดติดตามตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ช่อง Rita Kitcat ชอบยิงก่อยพูแล้วนี้นะคะเรากลับมาอีกแล้วเกม Roblox นั่นเอง map ที่ทุกคนเห็นอยู่นะคะชื่อ map ว่า Obby Creator นะแล้ววันนี้นะคะพี่ริต้าจะพาทุกคนนะคะมาผ่านด่าน Squid Game นะคะที่น้องๆ FC ได้สร้างมาให้เราไปเล่นกันนั่นเองค่ะเย้ ก็น่าจะมีทั้ง Obby มีทั้งหอคอยเลยมั้งนะคะอาจจะประมาณสัก 4-5 map นะคะที่วันนี้เราจะไปเล่นกันนะคะ FC เราเป็นคนรังสรรค์มานั่นเองนะคะแล้ววันนี้นะคะน้องๆ FC นะคะที่จะผ่านด่าน Squid Game ไปกับพี่ริต้านะคะก็มีน้องไอรีนนะคะน้องไอน้องแก้มน้องเอิญน้องอันอันนะคะน้องอ้อนน้องพัชน้อง ก็คือน้องโขนนะคะกำลังอ่านน้องก้อนน้องมิ้นน้องโทมัสน้องอลินน้องน้ำหนาวน้องเพลงน้องอัญญาน้องพาเร็วแล้วก็น้องปลื้มนั่นเองนะคะแล้วก็ข้างบนนะคะยังมีอันอันแคปเชนแล้วก็น้องมีนด้วยนะคะก็ใครที่อยากเข้ามาร่วมอัดคลิปกับพี่ริต้าแบบนี้นะคะอย่าลืมไปเข้ากลุ่มครอบครัวคิทแคทกันนะที่ IG พี่ริต้านะคะ rita_kitcat ตรงโปรไฟล์จะมีเขียนคำว่าครอบครัวคิทแคทอยู่จึงเข้าไปกดเข้าร่วมได้เลยเพื่อรับลิงก์เซิร์ฟวีว่าอัดคลิปกับพี่ริต้านั่นเองนะคะแล้วก็ฝากเสื้อริต้าคิทแคทในเกม Roblox ทั้ง11 สีด้วยนะคะกดลิงก์ใต้คลิปนี้หรือจะกดไปที่ Roblox พี่ริต้าและคลิกเข้าเขียนชั่นได้เลยเสื้อริต้าคิทแคทในชีวิตจริงนะคะทั้งสีขาวและสีดำเลยนะมีของแถมสุดน่ารักให้ทุกออเดอร์เลยใครอยากได้นะคะบอกคุณพ่อแม่ add ไลน์ @ritakitcatshop หรือจะกดลิงก์ใต้คลิปนี้ไปสั่งเสื้อกันได้เลยนะโอเคค่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะเราไปดูการผ่านด่านนะคะ Squid Game ในวันนี้ของพี่ริต้ากันเลยดีกว่าค่ะไปโอเคไหนพี่ริต้า donate ให้น้องหน่อยมีให้ donate ไหม55 โรกำลังดีนะคะช่วงนี้กำลังยากจนพอดีพี่ริต้าจะเลิกเล่นแบบ Mingle แล้วเพราะว่ายากจนมากๆเลยนะคะเล่นแบบนี้ทีไรโดนสูญเสียนะคะโดนเรียกว่าโดนดูดซับไปนะคะระวังกับดักนะคะเกิดอะไรขึ้นอุ้ยตุยกันหมดเลยเกิดอะไรขึ้นคะผู้สร้างนะคะมีน้องอลินน้องมีแล้วก็น้องแคปเชนนั่นเองนะคะแล้วมันเกิดอะไรขึ้นนะ ทำไมน้องถึงไปกันไม่ได้เกิดอะไรขึ้นระวังกับดักเกิดอะไรขึ้นโกโก้ว่า ยังไม่เข้าใจเลยเนี่ยไปยังไงอะโกโกวาโกชีเพียซึมิดา โกโกวาโกชีเพียซึมิดาอย่างเงี้ยเหรอโกโกวาโกชีเพียซึมิดาโกโกวาโกชีเพียซึมิดาโกโกวา เกือบแล้วพี่ลิต้าเกือบเข้าแล้วเนี่ยเมื่อกี้ โกโกวาโกชีเพียซึมิดาโกโกวาโกชีมันต้องค่อยๆไปแน่ๆเลยน้องคนอื่นได้ไปกันแล้วเหรอเฮ้ยไปไงอะโกโกวาโกโกโกวาโกอ๋อให้หาปุ่มเหรอน้องบอกตรงนี้ครับโกโกวาตรงไหนอ๋อให้มาตรงนี้ได้เหรออ๋อมาฝั่งนี้ได้โอเคโอเคเราก็ไปเล่นโกโกวากันตั้งนานมาน้องอนันต์เร็วอนันต์ผ่านมาได้แล้วนะคะแล้วอันนี้คืออะไรอะฟึบอ๋อเข้ามาแล้วอะไรอะเจออะไรอะอันนี้คือกล่องอะไรอะคือเสร็จแล้วเหรอแค่นี้เหรอ Find the button อ๋อหาปุ่ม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 กันหาปุ่มคือยังไม่มีใครเจอปุ่มเลยนะเนี่ยมันปุ่มมันอยู่ไหนไหนนะน้องบอกตรงนี้ครับ ตรงไหนครับตรงนี้เหรอครับเฮ้ยเมื่อกี้เหมือนเห็นอะไรอะคือตรงไหนอะสรุปตรงไหนนะน้องๆไปกันก่อนเลยไม่งั้นพี่ริต้าจะกดปุ่มไม่ได้เพราะว่ามองไม่เห็นปุ่มนั่นแหละแต่ว่าชุลมุนมากเลยค่ะตอนนี้ใครเจอปุ่มแล้วก็ไปเลยจ้าไหนปุ่มอะพี่ริต้ายังไม่เจอปุ่มเลยแต่บางคนเขาไปกันได้แล้วเนาะเอ้ยเมื่อกี้น้องยืนตรงเนี้ยกดปุ่ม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 นี่ไงปุ่มมันล่องหนอยู่นะคะโอเคนี่เข้ามาในตัว obby แล้วนะคะนี่เฮ้ยนี่ไปถึงกันเยอะเลยค่ะพี่ริต้าเพิ่งถึงตรงนี้เองแต่ว่าตายน้องไปถึงกันเร็วมากเลยนะคะนี่อ๋ออันนี้คือด่าน Squid Game นะคะมีรูปดวงรูปดาว จริงๆโจทย์นี้ก็ค่อนข้าง challenge เหมือนกันนะพี่ริต้าให้โจทย์น้องมาว่าให้สร้างด่าน Squid Game นะคะในแมป Obby Creator แล้วน้องจะทำยังไงให้มันเป็น Squid Game ได้นี่เห็นไหมกล่องอันนี้คือกล่องที่เขาห่อสพนะคะห่อสพใน Squid Game นะคะมันจะเป็นกล่องสีดำชมพูนะคะผู้กำกับนะคะเขาบอกว่าเขาได้แรงบันดาลใจมาจากแบงค์พิงค์อันนี้ไงด่านกระจกนะด่านกระจกทุกคนว่าขวาหรือซ้ายพี่ริต้าว่าซ้ายนี่ครั้งแรกในรอบ668ล้านปีอ๋ออันนี้ไปได้เลยนี่หว่าไปได้เลยนะคะนี่ดื้อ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 อุ้ยก็ไม่ยาวไม่ไกลนะเนี่ยใช่ไหมใกล้ถึงแล้วถึงแล้วนี่ใช่ปะเย้ที่ผู้สร้างที่พี่ริต้าคนเดียวที่พี่ริต้าคนเดียวพี่ริต้านั่งไงนะทำไมนั่งไม่ได้ที่พี่ริต้าแต่พี่ริต้านั่งไม่ได้อ๋อนี่นั่งได้แล้วเย้มาถึงแล้วค่ะดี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 นะคะสนุกสนุกจบง่ายดีด้วยนะคะไม่ยากด้วยใช้ได้ใช้ได้พี่ริต้าให้8เต็ม10ละกันนะคะแบบนี้ของอลินกับน้องมีนนะคะแล้วก็น้องแคมหมูด้วยต่อไปมานี่มาของโทมัสกัน donate ให้น้องหน่อยนะคะ95โรจัดไปนานๆมาเล่นทีนะนานๆมาเล่นทีนะคะไม่เป็นไรอย่าเพิ่งเข้าค่ะพี่ริต้ายังไม่ได้ถ่ายรูปเลยเต็งเบฟโทมัสบอกขอบคุณค่ะขอบคุณเช่นกันค่ะยังไม่ได้ถ่ายรูปเลยน้องเข้าไปเล่นกันแล้วน้องรีบไปไหนเนี่ยโอเคเราเข้าไปเล่นกันเลยดีกว่านะคะ Squid Game Obby นะคะของโทมัสเป็น Obby เข้ายังไงเอ่ยนี่อ๋อต้องรอลิฟต์เปิดโอ้ โอ้อะไรอ่ะอ๋ออันนี้คือสถานีรถไฟนะคะให้ feel เหมือนตอนที่เล่นตักจีนะคะเนี่ยอันนี้มีตักจีสีแดงกับสีน้ำเงินอยู่ที่กงยูนะคะกับพระเอกเล่นกันวึบเข้ามาแล้วนะคะเข้ามาแล้วเกิดอะไรขึ้นอันนี้นะคะอ่านว่าโกโกวาโกชีเพียซิมิดาไม่ใช่นะน่าจะเขียนว่า Squid Game นะคิดว่าอันนี้เป็นแผ่นตักจีใช่ปะสีแดงกับสีน้ำเงินน่าจะใช่นี่สีนะคะในเกมก็จะเป็นเน้นสีชมพูนะคะชมพูแดงๆของผู้คุมแล้วก็เป็นสีเขียวของตัวผู้เล่นนั่นเองนะคะก็ถือว่าเลือกสีคุมโทนได้ดีมากเลยนะคะโอเค สีชมพูสีเขียวสวยมากแล้วก็มีสีเทาด้วยนี่อันนี้คือตักจีนะคะจริงๆมีน้องๆหลายคนนะคะที่อยากสร้างหอคอย Squid Game อยากสร้าง obby Squid Game แต่ว่านึกไม่ออกพี่ริต้าก็ได้ให้แรงบันดาลใจไปนะคะว่า Squid Game มันต้องมีอะไรบ้างอะไรเงี้ยก็ให้แรงบันดาลใจไปอะไรเงี้ยพวกคุกกี้พวกอะไรอะอะไรด่านแกะน้ำตาลอะไรเงี้ยต้องมีมานะคะต้องมีเป็นแบบรูปร่มรูปวงกลมรูปสามเหลี่ยมอะไรเงี้ยค่ะมันเป็น basic นะคะชมพูเขียวเทาโอ้ยเหมือนตัวโกโกวาอยู่ข้างหน้าใช่ไหมใช่เย่ไปมาแล้วหนูอุ้ยนี่มันด่านโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวากุนิซึมิดานี่โกโกวาโกชิ ตุยเอาใหม่ไม่เป็นไรไปโกโกวาโกชิเพียซึมิ โอ้ยประสบการณ์ไม่ได้สอนเราเลยฟึบนี่เดี๋ยวอยู่กับน้องโทมัสก่อนตุยเด้อโกโกวาโกชิเพียซึมิดานี่ยังไงเราต้องไปทีละด่านแบบนี้นะคะโกโกวาโกชิเพียซึมิดาโกโกวาโกชิเพียซึมิดาโกโกวาโกชิเพียซึมิดามากันอยู่3คนนะคะตรงนี้โกโกวาโกชิเพียซึมิดาอุ้ยมีคนเอื้อข้างหลังด้วยโกโกวาโกชิเพียซึมิดาเย้เข้าได้แล้วอุ้ยเจ๋ง ถือว่าโทมัสทำได้ดีมากทำได้ดีนะคะไอเดียดีที่แบบให้เป็นเส้นสีแดงกั้นเอาไว้นะคะเพื่อให้ตุยนี่อุ้ยนี่ไงตัวโกโกวาแบบ 3D นะคะโอ้โหไม่น่าเชื่อนี่โทมัสปั้นเองปะเนี่ยเก่งจังแบบโทมัสนะคะไม่เคยทำให้ผิดหวังจริงๆโทมัสไม่ค่อยสร้างแบบด้วยนะคะช่วงหลังๆแต่ว่าพอนานๆทีสร้างมาก็สวยเลยนะคะสวยงามมากไปกันเร็วอุ้ยมีต้นไม้ด้วยเมื่อไหร่ Squid Game ซีซั่น3จะมาก็ไม่รู้เนี่ยเห็นเขาลือกันว่ากลางปีเอาจริงๆนะฉากจบของ Squid Game อ่ะมันไม่ควรให้รอถึงกลางปีเลยทุกคนมันควรที่จะมาเดี๋ยวนี้นั่นไงมันเป็นด่านแกะน้ำตาลนะคะตรงนี้น่ารักมากไปค่ะโทมัสยืนครึ่งขานะคะรอพี่ริต้าพี่ริต้ามัวแต่เมาท์มอยอยู่แต่น้องไม่รู้นี่ไงด่านแกะน้ำตาลน่ารักน่าเอ่ยน่าใจมากน่ารักดีนะคะเนี่ยเห็นไหมบอกแล้วว่าด่านแกะน้ำตาลต้องมานะคะนี่อุ้ยตุยเลยบันไดฟึบอุ้ยไม่รู้ Squid Game จะมีด่านอะไรอย่างนี้ไหมนะคะฟึบ ฟึบฟึบปะอุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบเกือบเกือบตุยรอด้วยโอเคมาแล้ว สีแดงสีเขียวสีเหลืองสีฟ้าซึ่งมันคือสัญลักษณ์ของสีอะไรก็ไม่รู้นะคะเลือกเข้าประตูเพื่อสุ่มรูปร่างดาโกน่านะคะว่าเราจะได้แกะรูปร่างตัวอะไรพี่ลิศล่มยากสุดใช่ปะแล้วก็สามเหลี่ยมง่ายสุดใช่ไหมสามเหลี่ยมแล้วกันนี่เดี๋ยวนะได้ล่มเหรอ เห็นไหมคือชีวิตพี่ริต้านะถ้าไปเล่น Squid Game ก็ตายค่ะจริงๆคือลุ้นเสี่ยงดวงอะไรไม่ได้เลยนะคะตุยอย่างเดียวชีวิตพี่ริต้ามันไม่ค่อยมีดวงดีเท่าไหร่นะคะ <laughs> นี่อันนี้จะเป็นโซนเด็กเล่นนะคะใน Squid Game มันก็จะมีโซนอย่างเงี้ยเป็นแบบเด็กเล่นด้วยแล้วแบบพวกบันไดอะไรเงี้ยค่ะกุนเกกุงกุงเฮถึงแล้วอุ๊ยต่อไปเฮ้ยด่านกระจกโอ้ my god น้องทำดีมากกระจกจริงๆด้วยอ่ะทำเหมือนในเกมเลยนะคะ my god มีโทมัสนะคะให้โทมัสนำชื่อพี่ริต้าว่าขวาอยู่ตายเป็นไงล่ะเลือกเองเราไม่เคยถูกหรอกนะขวาขวาซ้ายซ้ายเนี่ยค่ะน้องปื้มนะพี่ริต้าไม่อยากนำแหละขวาขวาซ้ายซ้ายขวาเหรอพี่ริต้าว่าขวา <laughs> เอ้ยตุยขวาขวาซ้ายซ้าย ขวา ซ้าย แล้วก็ซ้าย แล้วก็ขวา แล้วก็ขวา อีกนิดเดียว ไป เย้สนุกดีนะคะสนุกดีอันนี้อะไรอ่ะโอ้ยชักเกยอร์เหรอเฮ้ยอยากรู้ว่าน้องจะทำยังไงอ่ะคือเราต้องลงไปเหรอไม่ใช่สิเราต้องทำไงอ่ะไปไงอ๋ออ๋อตุยสิครับรออะไรอ๋อมาฝั่งนี้เฮ้ยโทมัสทำดีว่ะ เออทำดีทำดีทำดีนะคะอ๋ออย่างนี้อย่างนี้นี่เองหุยเล่หุยสามัคคีคือพังหุยเล่หุยไปแล้วถึงแล้วฮะฟุ๊บอันนี้คืออะไรอ๋อด่านนะมันมีชื่อด่านอยู่แต่จำไม่ได้ด่านลูกแก้วนะคะลูกแก้วทำไงดีกับลูกแก้วนะคะเราจะต้องมาเล่นกัน2คนเหรอไม่เราไม่เสียสละให้ FC นะคะเราต้องหาทางออกนี่ฟึ่งอ้าวไม่ใช่ทางออกเหรอเห็นน้องหายไปในนี้เลยเฮ้ยหรือว่าน้องกดปุ่มเหรอกดปุ่มอะไรอะหรือว่าเอ๊ะอ๋อเราต้องไปเอาลูกแก้วมาหรือเปล่าใช่ปะใช่ปะนะอันนี้อะไรอะ reset เราต้องไปเอาลูกแก้วมาน้องบอกว่าผลักลูกแก้วไปวางตรงสีขาวอ๋อโอเคโอเคไปผลักลูกแก้วกันดื้อดื้อดื้อ ดื้อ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 ผลักลูกแก้วไปนะคะวางตรงสีขาวดื้อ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 แล้วต้องใช้ลูกแก้วกี่ชิ้นนะคะทั้งหมดอะแต่ถือว่าเป็นกู๊ดไอเดียมากๆอย่าเพิ่งเตะลูกแก้วพี่ริต้าสิทุกคนดื้อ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 โอ้ยยากแท้ยังถึงต้องใช้ลูกแก้วกี่อันก็ไม่รู้เนี่ยกว่าจะได้แต่ละอันเหมือนเลี้ยงลูกบอลนะทุกคน4 3 2อ๋อนี่โอ้โห อันนี้มันโอ้โหมันเลื่อนขึ้นไปเองนะคะเป็นกำแพงนะคะกำแพงเลื่อนขึ้นมาเอง แล้วก็อันนี้คือกล่องนะคะเก็บสอพอเก็บสอพอสอ เขาเรียกอะไรสอสาราพอพานนะคะเก็บสอพอปึ๊บอุ๊ยอันนี้กระปุกหมูนะคะก็คือกระปุกเงินนั่นเองเรียกว่าโทมัสเนี่ยเก็บทุกรายละเอียดเลยนะของ Squid Game เอามาใส่ในแบบนี้นะคะถือว่าตีโจทย์แตกมากฟึบ นี่ไปอันนี้โมเดลผู้คุมนะคะน่ารักมากเลยทำดีมากนะโมเดลผู้คุมเก่งค่ะเก่งเก่งเก่งฟึบอันนี้คืออะไรอ่ะด่าน6ขาเหรออ๋อ6ด่าน6ขาแป๊บนึงนะใครเพิ่งเริ่มด่านอันนั้นนะด่านแรกนั้นน่ะข้างล่างนะคะ กูเดกกุงกูเฮ่อะดูน้องจากมุมนี้ก็ตลกดีเหมือนกันนะคะเนี่ย ตื้อมาแล้ว อุ้ยจำนี่ถ้าเราจำไปจำมาเราจะตกไปข้างล่างแล้วเนี่ย เอืออ๋อ คิดว่าจะลงไปเล่นใหม่ข้างล่างซะแล้วจำไปจำมาคือในเกคึงกึงเฮคือในเกคึงกึงเฮโนนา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 ปาริพักชิราสเกเรจีเรซอผลักแผ่นหินเพื่อไปด้านหน้าผลักแผ่นหินเพื่อไปด้านหน้า อ๋อ อย่างนี้นี่เอง โอ้ ถือว่ามีหัว create ดีมาก มีแต่โทมัสเท่านั้นแหละที่อยู่กับพี่ริต้านะคะนอกนั้นเขาไปกันหมดแล้ว คือได้แค่คือเฮคือได้แค่คือเฮมันจะมีด่าน mingle ไหมอะแต่ไม่น่ามีไหม แต่ถ้ามีมันก็จะครบเลยนะ มันก็จะครบทุกด่านแหละ เพราะเหมือนพี่ริต้าเจอมาครบทุกด่านแล้วเนี่ย ยกเว้นไอ้คือได้แค่คือเฮนี่แหละดื้อดื้อดื้อจะมีไหมนะ เฮ้ย อันนี้หรือเปล่า อันคืออะไรอ่ะ อันนี้หรือเปล่านะคือได้แค่กุงกุงเฮกุงได้แค่กูโห เป็นกุงกุงเฮแบบไซส์มินิย่อมเยาวนะคะคือได้แค่คือเฮไป อันนี้คือผักเหรอ อะไรอะทำไมมันเป็นสีสีอะยังนึกไม่ออกว่ามันคือส่วนไหนของ Squid Game นี่ อันนี้คืออะไรอะอ๋อผู้เล่นนะคะ เบอร์120เบอร์120ใช่ผู้หญิงปะคุ้นๆเหมือนจะเป็นผู้หญิงที่3คนสุดท้าย นี่ไงด่านกูเกคุงกุงเฮวิธีการเล่นเข้าห้องให้ทันก่อนที่กำแพงจะมาชนโอ้โหฉลาดมาก เป็นความคิดที่ดีมากนะคะ good idea ว้าวไม่นะ ตุยฉลาดมากค่ะ มันวิ่งได้ไหมในแบบเนี้ยกำแพงจะมาแล้วกำแพงจะมาแล้ว อ้าวเข้าห้องทันด้วย ประเทศไทยน้ำตาไหลกำแพงกลับไปยังอ่ะ คือได้แค่คือเฮ้อ้าวตาย โอ้ my god ทำไงอะ คือได้แค่คือเฮ้ วันนี้เราจะไปได้ไหมเนี่ย มันแบบแค่เสี้ยววิเดียวเลยที่เราเข้าห้องไม่ทัน มันกลับไปแล้ว มันกลับไปแล้ว ครั้งนี้เราต้องทัน ครั้งนี้เราต้องทัน โอ้โหทันทันทัน โอ้โห เสียสลังเลยครับผม ชึบ ไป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  เฮ้ย ไม่น่าทัน เอือ โอ้ย จะถึงอยู่แล้วเชียว ไม่เป็นไร พี่ริต้าขอใช้ยุทธวิธีการใหม่ พี่ริต้าว่าไปได้ เราผ่านได้ค่ะทุกคน พี่ริต้าต้องใช้ยุทธวิธีการใหม่ ยุทธวิธีการคืออะไร ไป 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 วิ่งวิ่งวิ่งให้บรรลุโลกโลก อ้าว ปุ๊บ นี่นี่นี่เราไปต่อเลย อย่างนี้นะคะ ไปต่อเลยอย่างนี้ เดี๋ยวจะเจ้า โอ้โห มันผ่านไปยังกำแพง เฮ้ย เดี๋ยวให้กำแพงผ่านไปก่อน ปุ๊บ นี่กำแพงผ่านเราไปแล้ว ไปได้ คือได้แค่คือเฮ้โอ้ สิ่งต่อไปนี้อาจเป็นการ spoil ภาค3อ๋อ เพราะว่าตรงกำแพงอะค่ะ ตรงกำแพงของ Squid Game อะมันจะมีบอกอยู่ว่าด่านต่อไปจะเป็นด่านอะไรนะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่า ภาค3มันจะมาหรือยัง ไม่รู้ว่าภาค3จะเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่านะคะ อันนี้ไม่รู้ แต่ว่ามันก็มีการ spoil ไว้นิดหน่อยแล้วบนฝากำแพงนะคะ มาลุ้นกัน อันนี้คือโอ้ว้าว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 หมากลุกนะคะ หรือหมากฮอนเนี่ย รอดตายวุดวิดมันเป็นด่านเขาเรียกอะไรหมากรุกหรือหมากฮอนอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยที่มันเป็นการคาดการณ์นะคะ ว่ามันจะมีในซีซั่น3ปึ๊บส่วนอันเนี้ยมันเป็นแบบมันต้องใช้กำลังอ่ะ พี่ริต้าก็พูดไม่ถูกนะคะ แต่พี่ริต้าก็เห็นในตัวอย่างซีซั่น3อยู่เหมือนกันฟึบไป แล้วก็มาเจอผู้เล่นอะไร อันนี้คืออะไรป้าแม่บ้านเนาะ <laughs> เฮ้ยป้าแม่บ้านเกี่ยวอะไรเนี่ยไม่นึงนะ คืออะไรอ่ะ อันเนี้ยเดาไม่ออกอันนี้คืออะไรอ่ะ คือตัวอะไร อ๋อ ตัวที่เป็นแฟนของไอหมูกุงฮาอะไรนะ ยองฮี เป็นตัวแฟนของโกโกวาแน่ๆเลยเนี่ย ตัวเนี้ยตอนแรกก็คิดอยู่ว่าคือใคร เฮ้ย อันนี้คืออะไรชนะแล้วเหรอโอ้ยชนะแล้ว โอ้ my god โอ้ my god ชนะแล้วนะคะ ถึงกันแค่ไม่กี่คนเอง มีแค่คนเก่งแบบเราเท่านั้นนะคะ ที่จะมาถึงได้แบบสดใสแบบนี้ ถือว่าแบบนี้พี่ริต้าให้10เต็ม10 perfect มากนะคะ เพราะว่ามีครบทุกด่านเลย ไป มาแบบน้องเอิญนะคะ พี่ริต้ายังยืนอยู่นะจ๊ะลูกๆจ๋า โอเค donate ให้น้องเอิญหน่อยนะ โห100 โลเลยเหรอลูก โอ้ Robux ยิ่งไม่ค่อยมี แต่ไม่เป็นไร เอาเถอะ Squid Game เลยนะ นานๆที ไป Squid Game มา น้องเอิญนะคะ คนละรูปแบบกับน้องโทมัสกับน้องอารีเลยนะ คนละรูปแบบกันนะคะ มีตรงเตียงด้วยนี่ อันนี้นะคะ ผู้คุม ว้าว สวยงามตั้งแต่เริ่มเลย แบบน้องเอิญเนี่ยไม่เคยทำให้ผิดหวังอยู่แล้วนะคะ The first game is A E I O U Stop game but it will not be the same because the creators don't know how to make it เขาบอกว่าเกมแรกของเราเนี่ย ชื่อเกมว่า A I O U หยุดนะคะ แต่ว่าเกมเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับใน Squid Game นะคะ เพราะว่าผู้ทำเนี่ยเขาไม่รู้ว่าเขาจะทำสร้างยังไงดีนะคะ แต่ว่าเกมเนี้ยมันทำมาเพื่อความสนุกเฉยๆนะคะ แล้ววิธีการเล่นเนี่ยก็คือให้เราเนี่ยมองไปที่ตัวน้องโกโกวานะคะ แล้วถ้าโกโกวาเนี่ยหันมารอบๆเนี่ยให้หยุด แต่ว่าถ้าเกิดว่าโกโกวาไม่หันน่ะก็คือสามารถเดินต่อได้ประมาณนั้นเขาบอกว่ามันเหมือนเป็นเกม Forest Lava นะคะ ก็คือเกมลาวา โอเค มา เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะคะปึ๊บคืออะไรอะอ๋อ เหมือนจะเข้าใจแต่ก็ไม่เข้าใจอยู่ดีค่ะ ดูว่าน้องโกโกวาหันมาไหม คือยังไงนะ ไม่เข้าใจเหมือนกัน <laughs> เฮ้ยแป๊บนึงนะ เดี๋ยวพี่ริต้าปรับกราฟิกก่อน ตอนนี้มองไม่เห็น อ๋อ ก็คือเดินได้ อ๋อ โกโกวายังไม่หันมานะคะ เดินได้ ฟึบ โอ้โห เกือบตุย อย่างนี้นี่เอง โกโกวาหันมานะคะ ให้หยุด อ่ะ โกโกวาไม่หัน หรือหันก็ไม่รู้นะคะ เราเดินไปก่อน ฟึบ นี่ลาวามาพอดี โอ้โห ใกล้ถึงแล้ว ใกล้ถึงแล้ว เลือดก็เกือบหมดแล้วเช่นกันนะคะ โอเค ลาวาหมดแล้วเราเดินได้ อย่างนี้นี่เอง จริงๆก็ไม่เข้าใจอยู่ดีนะคะ แต่ว่าเราผ่านมาได้แล้ว ก็จบ เราแล้วไปไงยังไงต่อ เอ้ย พี่ริต้าเห็นปุ่มตรงนู้น ฟึก คลิกเดียว Squid Game stage 2นะคะ ด่านที่2นะคะ ก็คือเกมกระจกนั่นเองนะคะ วิธีเล่นเนี่ยก็คือ ก็เหมือนปกติอะค่ะ <laughs> เกมกระจกก็คือเหมือนเกมกระจก โอ้ยสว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 ย คนละแบบกับโทมัสเลยนะ แต่ว่าดูดีเหมือนกัน เออ สวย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 เก่งเก่งเก่งค่ะ โอเค ซ้ายขวา เราต้องจำไว้ ซ้ายขวา พี่ริต้าว่าขวา โอเค ซ้ายขวาขวา ซ้ายขวาขวาซ้าย ซ้ายขวาขวาซ้ายขวา อันนี้คือจำไม่ได้แล้วบอกตรงนะ คือพี่ริต้าก็จำไม่ได้แล้ว ให้เดินอีกรอบนึงพี่ริต้าก็เดินไม่ได้นะลืมหมดแล้วมันดูยังไงว่ากระจกอันไหนมันไปได้ดูตรงเหรออ๋อตรงมันดูไม่ได้เลยอะดูแบบทะลุไม่ได้เนี่ยเฮ้ยโทมัสเก่งมากนี่โทมัสเขารู้ได้ไงว่าโทมัสบอกว่าหนูเป็นพนักงานโรงงานกระจกมาก่อนค่ะหนูเลยรู้ว่าอันไหนเนี่ยมันเป็นกระจกนิรภัยอันไหนมันเป็นกระจกธรรมดาค่ะหนูแยกประเภทได้ค่ะเอาไงดีฟึบฟึบนี่มันเป็นการหลอกเอื้อเอื้อนะคะหลอก <laughs> ลองใจลองใจโอ้โหถ้าตุยนี่มาใหม่นี่ก็ยาวเหมือนกันนะลูกนะใครก็ได้เสียสละไปหน่อยลูกนี่โทมัสอีกแล้วนะคะอย่าใช้ดวงพี่ริต้าเลยดวงพี่ริต้าทุกคนก็รู้ว่ามันจะเป็นยังไงนะคะแล้วบอกพี่ริต้าไปเลยอ่ะได้นี่เป็นไงพี่ริต้าอุตส่าห์จะนำนะเมื่อกี้เอ้าโทมัสไม่นะโทมัสโอ้โทมัสโทมัสไม่พี่ริต้าจะมากับโทมัสอ้าวพี่ริต้าว่าจะตุยกับโทมัสซะหน่อยเอ๊ะอันนี้คือโอ้โหต้องไปใหม่เลยเหรอขวาซ้ายขวาซ้ายจำก่อนขวาซ้ายซ้ายปะขวาซ้ายซ้ายขวาขวาซ้ายซ้ายขวาขวาซ้ายซ้ายขวาอันนี้พี่ริต้ามาถูกได้ไงเนี่ยพี่ริต้ามาถูกยังไงยังงงอยู่นะคะพี่ริต้าแค่เดาๆเอาแล้วก็มาถูกเองเลย โอ้ยเอาไงดีซ้ายไหมลูกซ้ายไหมพวกนั้นก็รอหน่อยนะลูกนะหรือถ้าจำได้ก็ช่วยบอกหน่อยว่ามันไปฝั่งไหนฟึบขวาซ้ายไปอ่ะสุดท้ายพี่ริต้าเสียสละเอง <laughs> ตลกมากอ่ะคือไปยังไงก็ผิดอ่ะบอกเลยโอ้ยเจริญพรญาติโยมเนาะอันนี้จำไม่ได้แล้วอ่ะซ้ายหรือขวานี่จำไม่ได้แล้วเอ้า ทำไมพวกนั้นกลับมาใหม่กันหมดเลยอ่ะ เอ้าโทมัสก็มาใหม่ด้วยคนเหรอ กลับมาใหม่เป็นเพื่อนพี่ริต้าเหรอลูก อ้ายตุยพร้อมกันเลยโทมัสสวัสดี ขวาซ้ายซ้ายขวาขวา ซ้ายไหมเย้ ไปได้แล้วนะคะหลังจากผ่านมา30 ปีเมื่อกี้ชอบนะพี่ริต้าว่าเกมสนุกดีนะคะอันนี้คือเกมที่เราจะต้องไปฝั่งขวาอ้าวตายสิครับเราแรงอ๋อเป็นระบบเลือดไหลเหรอเลือดไหลไปเดิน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 ฟึบไปได้เลยเดิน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 ไปฟึบอ้าวเอ้าเริ่มใหม่เหรอยังไม่รู้เลยว่าทำไมถึงต้องเริ่มใหม่อ่ะอ๋อชั้น2มันไม่ใช่เริ่มใหม่นะคะแต่มันมี2ชั้นและอันนี้คือชั้น2แล้วนั่นเอง โอ้ยชนะแล้ว you win Squid Game นะคะโอเค ไม่มีที่นั่งในสังคมอีกอ่ะนั่งข้างโทมัสละกันนี่ you win the Squid Game thank you for exchanging for this point นะคะอะไรคือ exchanging แลกเปลี่ยนเนาะสวยงามนะคะแบบนี้พี่ริต้าให้10เต็ม10เหมือนกันนะคะมีด่านที่หลากหลายสนุกดีค่ะไปกันต่อนะคะมาที่หอคอยของ obby นั่นเองไม่ใช่ หอคอยหรือ obby ของน้องมิ้นนั่นเองนะคะไม่มีให้ donate ยิ้มกุ้มกิ่มไป1แมตช์แล้วเดินเข้าไปเลยค่ะ <laughs> ไปเลย ไปน้องอาจจะสร้าง donate ไม่เป็นอันนี้คืออะไรอ่ะผู้เล่นนะคะระหว่างกงยูกงกำกงเกวียนนะคะกับผู้เล่น1 2 3 4 5 6 7 8 9ไม่ใช่โอ้ผู้เล่น1 2 0คือคนนี้เหรออ๋อพี่ริต้าคิดว่าเขาจากซีซั่น1ซะอีกอันนี้คือผู้เล่น4 5 6นะคะอ่ะเราไปกันทำไมถึงเป็นเลข4 5 6พี่ริต้าก็ไม่เข้าใจมินิเกมแรกคือโกโกวาข้ามเลเซอร์นะคะเอ้ยเป็นยังไงพี่ริต้าเนี่ยเล่นโกโกวามา2รอบแล้วของน้องเอิญกับน้องโทมัสนะคะอยากรู้ว่าจะเป็นยังไงถ้าสีเขียวเดินได้สีแดงหยุดเดินห้ามโกงสีเขียวเดินได้สีแดงหยุดเดินโอเคอันนี้เป็นสีแดงอยู่นะคะสีเขียวเดินได้ค่ะอ้าวอันนี้ตุยเองเพราะกระโดดไม่ไป <laughs> checkpoint ก็ไม่มีนะคะเอาใหม่สีเขียวค่ะโกโกวาโกชิเพียซึมิดาปุ๊บพอดีพี่ริต้ามาพอดี <laughs> ได้พอดีเลยไม่ต้องหยุดเลย อันนี้คือ checkpoint นะคะอันนี้คือตาโกน่านะคะก็คือแกะน้ำตาลนั่นเองนะคะเนก็มันจังกุกกี้ นะเสร็จแล้วเหรอง่ายมากครับน้องบอกอันนี้คือเลโก้ให้นั่งนะคะโอ้ my god เลโก้ให้นั่งโอ้โห my god น้องบอกที่นั่งแปลกเวอร์แปลกจริงแต่ก็สวยงามตามท้องเรื่องดีนะคะถ่ายรูปแล้วก็สวยดีนะหอคอยน้องสั้นมากโอเค ต่อไปน่าจะเป็น obby สุดท้ายนะคะ Squid Game ของน้องไอนั่นเองนะคะ น้องไอที่เป็นฝาแฝดกับน้องเอิญมา น้องเอิญเขาสร้างไว้อลังการมากนะคะน้องไอต้องอย่าไปยอมแพ้โอ้ย100 โลบ้านนี้นะคะเขาสร้าง donate กันจากหนักมากเลยนะคะถือว่าพี่ริต้า donate ให้น้องเอิญไปแล้วแล้วกันนะคะน้องไอก็ไปแบ่งกับน้องเอิญเอาละกันนะคะ <laughs> ไม่ไหวนะคะเดี๋ยวพี่ริต้ายากจนนะคะไปเราเข้าไปเลยดีกว่าอะไรอะโกโกวานะคะโกโกวาฟรึงอ๋อเข้าไปได้เลยไหนดูซิเป็นยังไงอ๋ออันนี้คืออุ้ยเป็นหัว มันเหมือนเป็นป้ายบิลบอร์ดนะคะประชาสัมพันธ์ Squid Game คือได้แค่คือให้ คือได้แค่คูมาแล้วอันนี้คือ ตักจีนะคะตักจีแล้วโห โอ้ my god my god how to ผ่านอันนี้เนี่ย คือได้แค่คือให้มาชิดาสเกตจีเดซอ ผ่านไงเนี่ยลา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 โกเดโกเดโกชิโป อาจจะต้องใช้ shift lock เข้าช่วยนะคะรู้สึกว่าตอนแรกเราไปได้ไกลกว่านี้นะ เอางี้มีใครผ่านไปได้ยังนะเฮ้ยมีคนผ่านไปได้แล้วนี่หว่าเฮ้ยหรือว่าจริงๆแล้วเราไม่ต้องไปตรงนี้อ้าวคิดว่ามันจะมีบล็อกล่องหนอะไรให้เราเดินซะอีก เออที่ไหนได้ต้องไปจริงๆสินะตรงเนี้ย เฮ้ยกูผ่านมาได้แบบงงๆลิงกะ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 ลิงอันนี้ก็บั๊กแบบงงๆนะคะไปเฮ้ยมาถูกทางใช่ไหมเนี่ยเราต้องไปฝั่งนู้นหรือว่าเราต้องไปฝั่งนี้มาถูกทางใช่ไหมเนี่ยแอบสับสนมึนงงในชีวิตนิดหน่อย เอ้าหายต่อหน้าเลยเกือบไปแล้วสวัสดีค่ะน้องไอชอบกินไก่ซื่อ ไป นี่นะคะโอ้โหถ้าเกิดใน Squid Game ซีซั่น3ต้องมีตรงนี้จริงๆพี่ริต้าสงสารคนแก่กับคนท้องมากเลยนะคะไม่น่าจะมีชีวิตอยู่รอดได้ลิงก็เอ้าอ๋อมันจะหายเราต้องรีบไปนะคะมาเดินทอดน่องอยู่ไม่ได้นะคะลิงกะลิงกะลิงโอ้โหเราเดินลอกมากเลยทุกคนเราเดินแบบใจเย็นๆได้ไหมอะ คุงในแกคุงคุงเฮคุงในแกคุงคุงเอ้ามันลื่นน่ะพี่ริต้าอย่าไปโทษเลยค่ะว่ามันลื่นอะพี่ริต้าไม่แป๊บนึงเมาส์มีปัญหาพี่ริต้าโทษเมาส์อีกแล้วนะคะไม่เดี๋ยวครั้งนี้เอาจริงละเมื่อกี้เมาส์ มีปัญหาจริงๆนี่ไงเห็นไหมเอาจริงแล้วเนี่ยเอาจริงก็ผ่านมาได้นะคะตอนแรกเมาส์มีปัญหาจริงๆคือที่วางเมาส์มันติดอยู่นะคะพี่ริต้าเลยหันเมาส์เลื่อนเมาส์ไม่ได้แต่ว่าครั้งนี้ได้แล้วสงสัยกราฟิกน้องจะจัดหนักนะคะทำพี่ริต้าแหลกนิดหน่อยเมื่อกี้ไปคือได้แค่คือโอ้คูคือเฮโอ้ย The Flash ดีนะคะพลังแห่งความเร็วปุ๊บเร็วอย่างนี้ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยจะได้ไปถึงเร็วๆไง <laughs> แล้วมันเร็วแบบเร็วติดจรวดแบบนี้ยาวๆเลยอะ อ้าวน้องตกซะแล้วถ้าน้องพลาดเนี่ยน้องจะไม่มีโอกาสแล้วนะฮะ อ้าวทำไมมาที่เดิมอะ หมดกันความเร็วเราอุตส่าห์สะสมความเร็วมาเรามาจากฝั่งนู้นหรือมาฝั่งนี้ฝั่งนี้ถูกอ่ะอ๋อเมื่อกี้เรามา checkpoint พอดีเหรออ๋อโชคดีไป นี่เรามาถูกฝั่งจริงใช่ปะอ๋อถูกฝั่งโอ้ ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วโอ้ยสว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 ยโอ้ยสวยสวยสวยนั่งไงเนี่ยโอเค ถึงแล้วนะฮะ You win the Squid Game ทำไม win เยอะจังเลยอย่างนี้เราต้องหารตังค์กันเยอะปะเนี่ยสวัสดีค่ะน้องอายชอบกินไก่ซื่อโอเคค่ะทุกคนจบไปแล้วนะคะสำหรับการมาผ่านด่าน Squid Game นะคะทั้ง 5 หรือ 6 แมปนะคะในวันนี้ที่เราได้เล่นกัน FC เราเก่งมากๆนะคะสร้างแมปสวยทั้งนั้นเลยก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็ช่วยกดไลค์และกด subscribe นะคะกดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเป็นกำลังใจพี่ริต้าทำคลิปใหม่ๆด้วยนะฝาก IG แล้วก็ TikTok ด้วยนะคะ rita_kitcat นะเพื่อที่น้องจะได้เข้ากลุ่มครอบครัว KitKat ตรงหน้าโปรไฟล์ IG พี่ริต้าที่เขียนคำว่าครอบครัวคิทแคทจิ้มเข้าไปกดเข้าร่วมได้เลยเพื่อรับลิงก์เซิร์ฟวีไว้อัดคลิปพี่ริต้านั่นเองนะคะก็ฝากเสื้อริต้าคิทแคทในเกม Roblox นะคะทั้ง 11 สีด้วยสามารถกดลิงก์ใต้คลิปนี้ไปซื้อได้เลยนะคะแล้วก็ เสื้อริต้าคิทแคทในชีวิตจริงนะคะทั้งสีขาวและดำเลยมีของแถมสุดน่ารักให้ทุกออเดอร์และจะได้สิทธิ์ลุ้นรับ add ใน Roblox กับริต้าไปด้วยใครที่อยากได้นะคะบอกคุณพ่อแม่ add ไลน์ @ritakitcatshop หรือกดลิงก์ใต้คลิปนี้ไปสั่งเสื้อกันได้เลยนะคะโอเคค่ะงั้นสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะทุกคนบ๊ายบายคือเด็กคือเฮ้ย